เตรียมเพลงไทยอื่นๆมาไหมฮะ อุ๊ยบอกได้ไหม
อืม อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืม ยังไงดี
คือมีเตรียมมา ครับ แล้วก็ เยอะแยะมากมายแต่ว่ามันจะมีความเกี่ยวข้อง
อืม
กับ หลายๆอย่างเกี่ยวกับอัลบั้มด้วยผมด้วยอะไรเงี้ย
ฮะ
แต่ก็อยากร้องเพลงที่มันไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเลยเหมือนกันนะครับผม
อ่า
มีเพลงแนะนำไหมครับ
ค่าน้ำนม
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 <laughs> ใครเป็นคนพูดเนี่ย <laughs> ค่าน้ำนมเรามีค่าน้ำนม Gen Z ของเราแล้วไง
เออ
เราก็ต้องร้องของเราไงผมว่า อะไรนะครับ ฮะ
กุมารทอง
ใช่ผมเลี้ยงกุมารทองแล้วเหรอเนี่ย ผมกลัวจะตายเดี๋ยวเขามาวิ่งในบ้านผมนะครับเนี่ยเดี๋ยวเหมือนพี่โน้ตอุดม ทุกคืนนอนตก
เออ
ไม่ได้นะครับผมใช่ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ ยังขอข้ามเรื่องกุมารทองก่อน
อืมคือผมว่าผมถ้าเกิดผมจะร้องจริงๆนะผมอยากร้อง อันนี้คือ ถ้าเกิดอยากให้มันเพิ่มเข้ามาอีกเพลงหนึ่งครับผมอยากร้องเพลง ให้
หมอลำ
หมอลำไม่ผมไม่ตื้นขนาดนั้นนะครับผม ถ้าร้องจริงผมอยากร้องเพลงที่แบบที่เปิดแล้ว คนที่เกิดก่อนปี2000เนี่ย รู้จักหมดเลยแล้วก็ร้อง
ร้องได้
ด้วยกันหมดเลย
ทุกคนต้องร้องได้หมดเลย
ใช่ครับ
นั่นคือ
ไม่รู้แต่ว่า <laughs> อยากหาเพลงแบบนั้นสักเพลงหนึ่งก็ถ้ามีแนะนำมาก็บอกผมในโซเชียลมีเดียไหนก็ได้นะเดี๋ยวผมลองไปดูถ้าอันไหนน่าสนใจก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน